กุมภากุมพีโรโจรัง
ได้ยินเสียงสวดอีกแล้วอะ
ปีติอิ
เฮ้ย อีแค่ เฮ้ยเฮ้ย
ไพฑูรย์กับโกเมนส่งแสงเรืองรองไม่หยุดเช่นนี้ ข้าว่าไม่ใช่เรื่องดีแล้ว คงจะมีใครคิดจะมาแย่งชิงไพฑูรย์กับโกเมนไปจากพวกเราจริง
ๆให้พวกมันมา ไม่ว่าใครหน้าไหนก็ตาม ที่มาใต้พื้นพิภพแห่งนี้ ไม่มีทางรอดกลับออกไปได้ ตำรามนตรามหาเวทแห่งเผ่าพงจระเข้ สืบต่อกันมารุ่นสู่รุ่นหลายร้อยหลายพันปี ตำรามนตรามหาเวทเนี่ยแหละ ที่จะเป็นสื่อทางจิต ให้เราสื่อสารกับจระเข้บริวารของพวกเรา
ท่านพี่กุมภาจะใช้เล่ห์กลเดิม ด้วยการสั่งจระเข้บริวารของพวกเรา ให้ไล่ต้อนพวกมันลงไปยังบ่อโคลนดูดอย่างนั้นหรือ
ถูกแล้ว พวกเราจะได้มนตรามหาเวท ใช้มายาลวงตามัน ให้มาเห็นบ่อโคลนดูด แล้วถูกดูดมาที่พื้นพิภพแห่งนี้
งั้นเรามารีบร่ายมนตามหาเวทกันเถิดท่านพี่ ข้าอยากกินเลือดกินเนื้อ อยากแทะกระดูกพวกมันเต็มทนแล้ว ข้าหิวโซเหลือเกิน อิสวาสุ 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 โอม กูจะขอปลุกท่านพ่อพญากุมพี กูจะขอพีท่านพ่อพญากุมภา กูจะขอบูชาท่านพ่อพญาสูงสุมาร เท้าพญาแห่งฝูงตะเข้ ลุกแล้วอย่าไปไกลอื่น ตื่นแล้วจงมาปกปักรักษา เข้าคุ้มครองทั่วกายาทวนสับทางกาย กุมภากุมพี โรโจรัง
ได้ยินเสียงสวดอีกแล้วอะ
ปีติอิ กุมภากุมพี โรโจรัง คงคัง ปีติอิ กุมภากุมพี โรโจรัง คงคัง ปีติอิ
ใครสวดอะไรก็ไม่รู้อะ ได้ยินปะ แพทได้ยินไหม
เฮ้ย อีแค่ เฮ้ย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 ซอยแน่ซอยแน่อีแค่มาแล้วเฮ้ยเร็วเร็ว เฮ้ยเฮ้ย เร็วเร็วอีแค่มันจะกินคุณมานาแล้วซอยแน่
เรียนขึ้น
อีแค่
ซอยคุณมานาออกมาจากหมันก็ดีกว่าเร็ว คุณพนา ไปบ่ครับไปบ่
คุณพนาคะตั้งสตินะคะเราต้องหนีแล้วค่ะ
ข้าขอพลังแห่งมณีนพรัตน์ ขับพิษออกจากร่างกายข้าด้วยเถิด
คุณพนา ลงมาครับลงมา
ไหวไหมคะคุณพนา
ผมดีขึ้นแล้วเข็มไปทุกคนวิ่ง
ไปทุกคน
เร็ว
เดี๋ยวตลอดไป ไป
กุมพีน้องพี่จระเข้บริวารของเราเจอพวกมนุษย์แล้ว
จงไล่ต้อนพวกมัน ลงไปในบ่อโคลนดูดบัดเดี๋ยวนี้บริวารแห่งข้า
ถ้าพวกมึงไม่อยากตายมึงเฝ้าแลนเลย
แม่ไหวไหมจ๊ะ
กุมภากุมพีโรโจรังคงคังปีติอิ
ทุกคนไปที่ต้นไม้ใหญ่ต้นนั้นไป โอ๊ย
นี่มันเกิดอะไรขึ้น เมื่อคู่บริเวณนี้ยังเป็นพื้นดินอยู่เลยทำไมอยู่ๆถึงได้กลายเป็นบ่อโคลนดูดเช่นนี้
นี่เราถูกจนนางจระเข้สองพี่น้องกุมภากุมพีเล่นงานเสร็จแล้ว
กุมภากุมพีโรโจรังคงคังปีติอิ กุมภากุมพีโรโจรังคงคังปีติอิ กุมภากุมพีโรโจรังคงคังปีติอิ